ครับ วันนี้นะผม เสาตะวันเดลี่นะครับไลฟ์สไตล์ได้ มา ชมความงดงามของ ท้องทะเล เกาะเสม็ดนะครับ หลังจากไร้นักท่องเที่ยว ที่ 2 เดือนกว่าครับว่าสวยงามแค่ไหน ผมได้นั่งเรือมากับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ฝ่าลมคลื่นฝน ไปเกาะเสม็ดหลังจากประชุมเสร็จกับคณะกรรมการก็ได้มาที่เกาะ ทะลุ นะครับแล้วก็มานั่งทานข้าวด้วยกัน นี่คือเป็นอีกผลหนึ่งที่ว่าทำไม โควิด
เรียกพี่เขา
สร้าง ธรรมชาติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ชื่ออะไร อ๋ออาร์ต คุณอาร์ต
ถามว่าณบัดนี้
อาร์ตถูกอาร์ต
เมื่อนักท่องเที่ยวไม่ได้มารบกวนธรรมชาติ นะด้วยการคำสั่งปิดของกรมอุทยาน นะครับ สิ่งที่ตามมาคือ ท้องฟ้า สวยทะเลงามใสฟ้าเขียว นะครับหมู่ปลาวิ่งผ่านนะครับที่นั่งเรือมา 18 กิโลเมื่อกี้ นะครับ ยังไงแล้วแต่ คนที่ให้คำตอบที่ดีที่สุดก็คือ ท่านประยูร พงษ์พันธ์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดครับเชิญพบกับท่านประยูรครับ
ครับสำหรับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นมีการประกาศปิดอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ 25 มีนา 2563 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน นะครับก็ ทำให้ธรรมชาตินั้นฟื้นฟูนะครับซึ่งการปิดอุทยานแห่งชาตินั้นก็สืบเนื่องจากในเรื่องของ โควิด -19 นะครับซึ่ง อาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจากการปิดการท่องเที่ยวไป2 เดือนเศษนะครับ สภาพทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท้องทะเลชายหาดสัตว์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็กล้าที่จะอวดโฉมมากขึ้น นะครับ จากเดิมถามว่ามีอยู่แล้วไหมมีอยู่แล้วแต่จากการท่องเที่ยวที่ มีมากนะครับมีเรือวิ่งมีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่เพราะฉะนั้นสัตว์ทะเลต่างๆก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้เนื่องจากว่า คนละชนิดกันนะครับแต่เมื่อการท่องเที่ยวไม่มีถูกปิดอุทยานนะครับสัตว์ ต่างๆนั้นก็กล้าที่จะออกมาอวดโฉมนะครับทำให้ ชายหาดนั้นสวยงามนะครับ น้ำทะเลใสปะการังนั้น เกิดการฟอกขาวน้อยลงนะครับเพราะว่าอุณหภูมิของน้ำนั้น ไม่สูงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งในการที่เราได้ปิดอุทยานแห่งชาติในช่วงโควิด -19 นะครับซึ่งในการดำเนินการวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด ก็ทางอุทยานก็ได้พาคณะกรรมการมาดูพื้นที่ดูความแตกต่างของ พื้นที่กันว่าช่วงที่ปิดมานั้น นะครับทรัพยากรต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งต่อไปนั้นก็เป็นนโยบายหนึ่งของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่จะมีแนวนโยบายปิด การท่องเที่ยวประจำปีซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์อย่างน้อยๆ2 เดือนต่อปีนะครับ และในการเปิดการท่องเที่ยว ในครั้งที่จะถึงนี้ ก็อยู่ในอำนาจของท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่จะประกาศเปิดอุทยานแห่งชาติ เพื่อให้ ประชาชนต่างๆเข้ามาเที่ยว ตามธรรมชาติได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเปิด การท่องเที่ยวนั้นก็ต้องอยู่ใน การดูแลและก็อยู่ในการปฏิบัติตนของสาธารณสุขนะครับให้สามารถป้องกันโควิดได้ยึดถือระยะห่าง มีแมสมี อุปกรณ์อะไรป้องกันต่างๆมีแอลกอฮอล์มีเจลอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยนั้น นะครับไม่มีโควิดเกิดขึ้นแล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติครับ
อยากจะฝากอะไรถึง นักท่องเที่ยวแล้วผู้ประกอบการที่อยู่บนเกาะเสม็ดรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยครับอยากจะฝากอะไรครับ
ครับสำหรับในส่วนของผู้ประกอบการ ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็คงต้องฝากว่าเราต้องร่วมด้วยช่วยกันที่จะ ดูแลเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องโควิดซ้ำสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กติกากฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่จะ ช่วยกันได้นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นมาเที่ยวกันแล้วไม่โดนปิดอุทยานเป็นครั้งที่สองนะครับซึ่งการปิดอุทยานครั้งที่สองนั้นจะกระทบ อย่างมากเนื่องจากว่า ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่อีกเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลต่อผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็คงฝากต่อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับในยุคนี้ต้องถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบ New Normal นะครับเพราะว่าอะไรเพราะจะต้องรักษาระยะห่างการดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้มีการกระจายของโรคโควิดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากทุกท่านด้วยถ้าอุทยานแห่งชาติเปิดการท่องเที่ยวเมื่อไหร่ทุกที่ครับเหมือนกันหมดต้องดูแลรักษาตัวเองและ ดูแล ตาม สาธารณสุขที่กำหนดไว้นะครับในของแต่ละพื้นที่เพื่อมิให้เกิดโควิดซ้ำสองครับ
ครับนี่คือความจริงของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติโดยที่ผู้ยืนอยู่ด้วยก็คือนายกสมาคมท่องเที่ยว สิรินทิพย์นะครับแล้วก็ท่านผอ.ท่องเที่ยว สำนักงานระยองนะครับแล้วก็ ท่านปลัด อบต.เพแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็ผู้ใหญ่หมู่สี่ครับนี่คือความจริงที่ปรากฏวันนี้และเสียงสะท้อนที่ออกวันนี้จากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ ผมสอยวันนี้ขอขอบคุณที่ตามครับผมครับ ครับผมครับ ครับถ้า